สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Crypto Senpai ในเกม WOTV FFBE นะครับผม วันนี้มี patch อัปเดตใหม่เข้ามาเล็กๆ น้อยๆ แต่ประเด็นที่สำคัญคือ ตู้มิแรนด้าสาวน้อยผมสั้นสุดแสนน่ารัก สะโพกดินระเบิดนะครับผม ตัวนี้ดียังไง อ้างอิงจากเว็บ altema นะ ตัวนี้เนี่ยเว็บ altema เขาจัดให้อยู่ใน rank S plus นะครับ หรือพูดว่าอยู่ใน rank เดียวกันกับป้าเม เอเกียส ลูเซีย คิทเทน โอดอ คริสต์มาส มาเชลี่ เดลิต้า and แลมซ่า นะครับผม แต่อย่าลืมนะ อันนี้เป็นการจัดอันดับของเว็บ altema นะครับผม ซึ่งตอนนี้เขาเป็นเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่น เขาอ้างอิงมาจากเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นนั่นแหละ โอเค ผมต้องการตัวนี้แค่ไหน ผมต้องการตัวนี้ในระดับหนึ่ง เอามาทำไม เพราะตั้งใจว่าถ้าเกิดได้มาอยากเอามาเป็นตำแหน่ง support ในทีม เอาไว้ลงพวกอีเวนท์ที่จะเข้ามาใหม่ๆในอนาคตอะเอาไว้ลงอีเวนต์โหดๆพวกนั้นนะครับ ตอนนี้จริงๆแล้วสถานะ ตอนนี้จริงๆแล้วสถานะ main team ผมเป็นประมาณนี้ ถ้าได้ไอตัวอะไรนะมิรันด้ามาก็อาจจะเอามาแทนลุงกราฟ เดี๋ยวดูก่อนนะครับ ตามสถานการณ์ตามอีเวนท์ที่เข้ามานะ ฉะนั้นก็อยากได้ ได้ก็ดี ไม่ได้ก็ไม่ดี แต่ได้ก็ดีกว่า เนาะ วันนี้เดี๋ยวจะมาเปิดอันนี้นะครับผม ตามอีเวนต์เลยครับ อันแรกก่อนเปิดฟรีนะครับ สิบ summon นะครับผมครั้งเดียวนะครับ แล้วก็จะมีมาเปิดนี่ ตู้นี้ อาจจะสักสองที แล้วก็มีเปิดตู้นี้นะครับ เปิดตู้นี้ด้วยการันตี ยู อาร์ Vision Card นะครับ อยากได้แรกได้โอดินยังไม่ได้โอดินเลย ป่านเนี้ย เปิดนะไม่ใช่ไม่เปิดอยู่ แอบเปิดอยู่เรื่อยๆ โอเค ตู้นี้ไม่เปิด ตัวเนี้ยทัสเนี้ยผมก็สนใจอยู่แต่ว่าไม่รีบรอได้ไม่เปิดแน่นอนรอบนี้นี่ Vision Card ตรงนี้ก็เปิดโอดินไปเยอะแล้วเหมือนกันเนาะคือเปิดกระปิดกระปอยอ่ะแต่เปิดเรื่อยๆเปิดทุกวันอ่ะกลายเป็นว่าเอารวบรวมมาเปิดทีเดียวทำคลิปน่าจะดีกว่าอีก ไม่เป็นไร ไป เรามาตามเนื้อผ้าเนื้อความกันก่อนดีกว่านะครับ มิแรนดาสาวน้อยผมสั้นดูดีระเบิดขนาดไหน สะโพกพามพามดูโว้โว้ว้าวโว้โว้ ไปครับ นี่มันท่าเซียมบงซากุระหรือเปล่าเนี่ย ใครดูบีดนะ เอ้ย เออ ใครดูบีด น่าจะ get ไป เช็คดวงก่อน เปิด daily ห้าสิบเพชรฟรีก่อนครับ ไปครับ เดี๋ยวนะ ทำใจก่อน ห้าสิบเพชรฟรีมิรันดาออกโชว์ผู้ชมไปเลย ตื่นเต้นนะเนี่ย ไม่ใช่ไม่ตื่นเต้น อืม หน้าดำสมุดหน้าดำ ดำตามหน้ากูแล้วเนี่ยตอนเนี้ย โอ้โห ไม่มีพลิกโผใดๆ โอ้โห skip เลย ขึ้นนิดหน่อย เยี่ยม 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 เยี่ยมจริง ดีจริง เยี่ยมมาก ไม่ให้ตั้งตัว ไม่ให้ตั้งตัว เปิดไม่ให้ตั้งตัว เปิดไม่ให้ตั้งตัว ยู อาร์ การันตี มิรันดา หน้าขาวอันนี้เดี๋ยวมันเปลี่ยน เปลี่ยนเป็นลุง การันตีมิรันดา สองตัว ไอ้เหี้ยตัวเดียวเหรอ โอ้ย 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 ชิปเป่งแล้ว นี่สิบ summon ยู อาร์ การันตีนะเนี่ย โอ้โห โอ้โหรัวยิกเลยตอนนี้ ถ้า ถ้าฟังดีๆได้ยินเสียงเมาส์คลิกยิกเลย ไป ไป มิรันดา โอ้โห วิสเปอร์บาร์น้ำถ้วยอะไร สุด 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 เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ แวะก่อน เปิดสองที่ติดแม่ง ไม่ work เลย แวะเดินเล่นก่อน นิ่งนอง นิ่งนอง เออ นิดนึง สั้นๆ แวะสั้นๆ อีเวนต์ใหม่ที่เข้ามาครับ ถูกใจผมมากเลย อันเนี้ย Secret Book Reward Quest อะ ผมชอบอันนี้มากเลย ตัวที่เข้ามาใหม่ เพราะผมต้องการทำเครื่องประดับสักที นะ อันเนี้ยเดี๋ยวมาฟาร์มอันเนี้ยทั้งวันทั้งคืนแน่นอน เอาอันนี้ เอาหนังสือ เอาเวกชุดมา ทำชุดยังไม่เสร็จเลย ไอชุด smart coat อะ แล้วเดี๋ยวเอาหนังสือทำ awake เครื่องประดับด้วย จะทำไอ้ไอ้นั่นอะ อะไรนะ เว็บลิง เอ้ย เว็บลิงวะ ให้มันครบครบสักที โอ้ยกดผิด กดผิด กดผิด กดถูกเลย แวะแอบแวะ เออ Hero Ring ขอโทษ อยากจะอัปเกรด Hero Ring แล้ว บวกสี่บวกห้าจัดไป แต่วันนี้มิรันดา จงจุติที่ ไอ ดี Crypto Senpai เปิดฟรีต่อเลยครับ สิบ summon Whisper ไม่เอา Whisper มีแล้ว เอาเว้ย เฮ้ย หนังสือหน้าขาว ฮึบเปลี่ยน นึกว่าหมุนใหม่เป็นลุง เอ้ย สีเหลืองเยอะดี เชื่อป่ะอันเนี้ยแม่งเปลี่ยนเป็นโอดินเว้ย เต็มแล้วว้าวเลิฟ เนี่ย vision card เดี๋ยวโอดินเข้า ไอ้เจ๊ใกล้เคียงแล้วได้สัตว์ขี่โอดิน ถัดไปนี่มาพร้อมโอดินเลย เอ้ย mega rare ได้อันใหม่มา Serpent เยี่ยม ลาเมียควีน แต่เป็น เอส อาร์ หรอ เอ้ยเป็น เอ็ม อาร์ หรอ ไม่เป็นไร สายแล้วนะ สายหมัดใช่ไหม summon ตัวนี้สายหมัด ถ้าจะไม่ผิด โอเคครับ ไปครับ ไปครับ มิรันดา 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 สาวน้อย สาวน้อย มิรันดา ไม่น้อยแล้ว ใหญ่แล้ว มาเยอะ เฮ้ย โอเค ตัวแรนโด ตัวใหม่ครับ เก็บแล้วหนึ่งครับ ตัวใหม่ที่เข้ามาครับ เดี๋ยวพักหายใจแป๊บหนึ่ง ฮ่า ฮ่า ว้าว ได้ของใหม่มาสองอัน ได้ของใหม่มาสองอัน คือตอนแรกก็บอกอยากได้ก็ดี ไม่ได้ก็เสียใจนิดหน่อย แต่ใจจริงเปิดแต่ละทีแม่งก็ลุ้น ใจเต้นเหมือนกันนะเนี่ย อ๋อ เดี๋ยวรอจังหวะดีก่อน รอจังหวะดีก่อน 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 เอาเว้ย เฮ้ย ยู อาร์ ออกเว้ย ลุงออกเว้ย เฮ้ย โอดินเข้า โอดิน โอ้ยสองตัว โอ้ยมือสั่น โอ้ยคอหงคอแห้ง กลืนน้ำ โอ้ย จิบน้ำแป๊บ เห็นเงียบไปไม่ใช่อะไรนะ ลุ้นอยู่นะ พูดอะไรไม่ถูกเฉย พูดอะไรไม่ออก ไป กดไม่ติดกดไม่ติด ไป โอ้ย federica มาทำไม ผมไม่เล่นสายปืน ผมไม่ทำตัวปืน โอ้ย มีใครรับ trade การ์ดบ้างไหมอ่ะ อือหือ อือหือ เซมบงซากุระ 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 โอ้ยหนังสือหน้าขาว หมุนใหม่ หมุนใหม่เว้ย ลุงมาเว้ย โอ้ย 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 ไป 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 มีกิน กินมา พูดเลยกินมา กินมา กินมา ไป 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 กิน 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 กินข้าว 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 โอ้ย โอ้ย อืม อืม อ้าว กดดูตรงไหน ไม่เป็นไร อายากาจะห้าดาว เอ้ย จะเก้าเก้า ไม่เป็นไร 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 โอ้ย เฉียดไปเฉียดมา ต่อครับ ต่อครับ ต่อครับสวัสดีครับ ไปครับ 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 มิรันดา มิรันดา เซียมบงสุกุระ จุติพี่หน่อย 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 หมุนใหม่ หมุนใหม่เป็นลุง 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 อืม ไม่เป็นไร ยังได้ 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 เขาว่ากด S แล้วจะโชคดี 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 มิรันดา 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 เอามาเชนกับเซเวโล please Please แม่สาวน้อย โอ้แม่สาวน้อย โอ้แม่สาวน้อย ถ้าเกิดหนูเข้ารับรองว่าจะปั้นให้เต็มที่เลย มาเยอะ เว้ย โอ้ยตายห่า คือใจอ่ะกะเปิดแค่นี้นะ นี่คือครบตามที่ตั้งใจแล้ว ที่จะเอาแม่สาวน้อยสะโพกดินระเบิดเซมบงซากุระ แต่ว่า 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 เราเนี่ย เราเนี่ย ใจมันมา อันนี้ที่เติมไปเมื่อกี้ ใจมันมา คือมาทำเชนกับเซเวโลนะ เผื่อใครยังไม่รู้ ผมทำเซเวโลรอตาม ตามกระแสของเซิร์ฟญี่ปุ่นไปแล้ว ตอนนี้รอทำเก้าเก้า มาจับมือกับมิรันดา สร้างประวัติศาสตร์กันดีกว่า ไปครับ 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 โอ้โห สมุดหน้าดำ ไอสัตว์ออบูอย่างงี้เย็ดเป็ด โอ้ย โอ้ย โอ้โห มีแต่คำว่าร้อง มีแต่เสียงร้องโหด โอดควร โหยหวน โอดินแม่งยังไม่แวะมาเลยอ่ะ คืออะไรอ่ะ คืออะไร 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 คือกะว่าแบบถ้าได้มิรันดามา คลิปต่อไปทำรีวิวเลยนะเว้ย อัพเต็มที่เลยนะเว้ย จัดแม่งทุกอย่างเต็มที่นะเว้ย ทำรีวิวคลิปใช้งานจริงเลยนะเว้ย เอาลงทำเชนเซเวโลเลยนะเว้ย มา buff ทีมหลักนู่นนี่นั่นเลยเนี่ย คือแบบ เยี่ยมอะ ทั้งมี buff มี heal โจมตีครบเครื่องมากอะ โอ้ย พยายามเรียกแขกแม่งไม่มา โอเคนะครับ จบนะครับ ผมบอกเลยครับ ผมพอครับตู้นี้ พอเท่านี้ครับ ไม่มาก็ไม่มาครับ ไม่มาก็ไม่มาครับ ไม่เป็นไรครับ คงเราวาสนาเราคงมีเท่านี้ ไม่มาไม่เป็นไรครับ ยังแอบแวะ แอบแวะ ไม่มาไม่เป็นไรครับ ตามนั้นแหละครับ ไม่เป็นไรครับ มิรันดาครับ โอเคครับ ดีครับ ดีเยอะ เฮ้ย เสียดาย อยากได้แต่ไม่ได้ ไม่ได้การ์ด federica โอ้ย อืม โอเค ไม่เป็นไร ก็ โอ้ย ไปต่อไม่ถูก ไปต่อไม่เป็น ปิดคลิปไม่ถูกเลย นั่นแหละครับ วันนี้คงไม่มีอะไรละ หมดอารมณ์ อืม ลาไปก่อน ห้วนๆ สั้นๆ แค่นี้เลย ก็ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่ติดตาม หวังว่าเดี๋ยวคงจะได้มิรันดา ในอนาคตแหละ สักทางหนึ่ง เนาะ ยังไง ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม กดแชร์คลิปนู่นนี่นั่นด้วยนะครับ ใครได้อะไรดีๆก็ มาขิงกันได้เลย ให้เต็มที่ไปเลย ที่คอมเมนต์เลย ขิงกันเข้ามา จัดไปครับ ลาไปก่อนครับ บาย